วันนี้นะครับผู้ชมครับวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะครับแล้วก็ทุกๆวันที่ 5 ของทุกปีนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสเป็นวันสื่อมวลชน หรือว่าวันนักข่าวนั่นเองนะครับโดยทางสมาคมผู้สื่อข่าวของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้ทำกิจกรรมทำบุญทางศาสนานะครับเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ
ค่ะ
หรือว่าวันนักข่าว 5 มีนาคม 2568 นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับไปแล้วครับ นางสาวสาลินีปราบนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตพร้อมด้วยสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวร่วมทำบุญทางศาสนาพุทธนะครับในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือวันนักข่าว 5 มีนาคม 2568 โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 5 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สมาชิก พร้อมทั้งอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่เพื่อนผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งภาคีเครือข่ายนะครับทั้งภาครัฐเอกชนผู้ประกอบการตลอดจนสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตเข้าร่วมที่ทำการสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหรือศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนอกจากนี้ในช่วงค่ำยังมีการพบปะสังสรรค์เครือข่ายสื่อสารมวลชนส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของสมาชิกสมาคมทั้งสามัญและวิสามัญที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์โฮเทลภูเก็ตอีกด้วยนะครับทั้งนี้วันที่ 5 มีนาคมของทุกปีเป็นวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินับเป็นวันสำคัญของคนข่าวที่มีบทบาทหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวมครับ
ทางนี้นะคะสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตค่ะได้ยกฐานะจากชมรมผู้สื่อข่าวภูเก็ตที่ก่อตั้งจากการรวมตัวของนักข่าวแขนงต่างๆในอดีตเพื่อเป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลข่าวสารต่างๆระหว่างกันรวมไปถึงการสร้างความเข้มแข็งให้กับสื่อท้องถิ่นและจากจุดเล็กๆดังกล่าวนี้นะคะก็กลายมาเป็นองค์กรสื่อที่เป็นการรวมตัวของผู้สื่อข่าวทุกแขนงในจังหวัดภูเก็ตทั้งสื่อที่มีต้นสังกัดในท้องถิ่นและส่วนกลางโดยปัจจุบันค่ะสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตมีสมาชิกสามัญและวิสามัญจำนวนกว่า 90 คน